<coughs> เอ่อสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พี่ชื่อนายชนาธิปหมายถูกหรือชื่อเล่นชื่อฟีน เพื่อนเรียกมอร์ฟีน <laughs> วันนี้พี่จะมาสอนน้องๆทุกคนวาดรูปกันนะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยก็มี หนึ่ง กระดาษและ สอง ดินสอนั่นเองครับ แต่ว่าเราจะทำไงให้การสอนมันน่าสนใจดีอ่ะ อืม อ่า อ๋อ งั้นเอาเป็นเรามาฟังนิทานกันดีกว่า พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ปราสาทแห่งหนึ่ง มีพระราชาและพระราชินีอาศัยอยู่ ทั้งคู่รักกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเสมอมา วันหนึ่ง พระราชินีได้ให้กำเนิดธิดาองค์หนึ่ง มีนามว่าโซเฟีย โซเฟียเป็นเด็กสาวที่น่ารักนิสัยดี แถมยังมีน้ำใจอีก จึงเป็นที่รักของทุกคนในพระราชวัง วันเวลาผ่านไป โซเฟียได้เติบโตขึ้นมา เป็นองค์หญิงที่สวยงาม และเป็นที่หมายปองของชายทั่วราชอาณาจักร จนกระทั่งในวันเกิดปีที่สิบเจ็ดของนาง ในระหว่างที่องค์หญิงกำลังจัดงานเฉลิมฉลองวันเกิดนั่นเอง ได้มีอสุรกายตนหนึ่ง บุกเข้าทำลายเมืองและพระราชวังอย่างบ้าคลั่ง คนในพระราชวังตกใจเป็นอย่างยิ่ง และในไม่ช้าอสุรกายตนนั้นก็ได้บุกเข้ามาในพระราชวัง และได้ลักพาตัวองค์หญิงไป พระราชาและพระราชินีตกใจเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุการณ์นี้เอง ทำให้ราชอาณาจักรปั่นป่วนไปหมด พระราชาได้สั่งให้เป่าอากาศหาตัวแทนที่จะสามารถไปช่วยเจ้าหญิงกลับมาได้ แต่ทว่าไม่มีผู้ใดเลยที่จะกล้าต่อกรกับอสุรกายตนนั้น และในเวลาต่อมา ข่าวนี้ก็ได้แพร่กระจายไปยังเมืองต่างๆ และได้ไปถึงหูของเจ้าชายองค์หนึ่งเข้า เจ้าชายองค์นั้นได้เข้าเฝ้าพระราชาและจะขอเป็นตัวแทนในการไปช่วยเจ้าหญิงเอง พระราชาเห็นดังนั้นจึงดีใจเป็นอย่างมาก และได้ให้แผนที่นำทางแก่เจ้าชายองค์นั้นไป อีกทั้งยังอธิบายถึงสถานที่ต่างๆ ก่อนจะถึงตัวเจ้าหญิงอีกด้วย พระราชาได้มอบของขวัญอีกชิ้นหนึ่งแก่เจ้าชาย ของชิ้นนี้เป็นสมบัติประจำเมืองของพระราชา มันคือดินสอที่หากเราวาดสิ่งใดออกมา สิ่งนั้นจะกลายเป็นของจริงได้ แต่สามารถวาดได้เพียงแค่ทีละชิ้นเท่านั้น เจ้าชายก็รับมาแบบงงๆ เอ๊ะ มันจะจริงหรือเปล่า อืม หลังจากนั้นเจ้าชายก็ได้ออกเดินทางไปกับม้าคู่ใจของเขา สถานแรกที่เขามาถึงก็คือหุบเขามรณะ พระราชาเคยบอกกับเขาไว้ว่า เขาแห่งนี้เนี่ย มันเต็มไปด้วยนกอินทรีเต็มไปหมดเลย เจ้าจะต้องหาทางจัดการพวกมันให้ได้ก่อนที่จะผ่านไปนะ เจ้าชายก็ได้คิดอยู่นานว่าจะทำยังไงกับพวกมันดี จนกระทั่งเขาก็ได้หยิบดินสอวิเศษขึ้นมาเป็นสิ่งที่พระราชามอบให้เขา เขาได้บรรจงวาดธนูลงไปในกระดาษ และอีกไม่นาน ธนูนั้นก็ได้ปรากฏออกมาจริงๆ เขาก็ได้ใช้ธนูนั่นแหละ ยิงไล่อินทรีเหล่านั้นไป จนพวกมันหนีไปจนหมด เขาจึงสามารถเดินทางไปต่อได้ สถานที่ต่อมาที่เข้ามาถึงก็คือ ทะเลสาบ พระราชาได้กล่าวไว้ว่า เจ้านะจะต้องหาทางข้ามทะเลสาบนั้นไปให้ได้ แต่ว่าทะเลสาบนั้นมันกว้างใหญ่มากเลยอะ ว่ายน้ำข้ามคงไม่ได้ เจ้าชายก็ได้คิดไอเดียในการทำแพขึ้นมา โดยเขาจะต้องวาดขวานเพื่อใช้ในการตัดต้นไม้มาทำแพ หลังจากวาดเสร็จ เขาก็ได้ตัดต้นไม้และนำมันมาประกอบแพจนได้ เขาล่องแพไปเป็นระยะเวลานานจนเผลอหลับไป ตื่นขึ้นมาอีกทีเขาก็อยู่ตรงหน้าทางเข้าป่าแห่งหนึ่ง อืม สงสัยจะถึงแล้วสินะ สถานที่ที่พระราชาว่า พระราชาบอกว่า ป่าแห่งเนี้ยเป็นป่าแห่งความมืด เจ้าจะต้องใช้ไฟในการเดินทางเข้าไปเท่านั้น มิเช่นนั้นสัตว์ร้ายในป่าแห่งความมืดน่ะจะเข้ามาทำร้ายเจ้า และเจ้าชายก็ได้วาดคบเพลิงเพื่อที่จะเดินเข้าไปในป่านั้น ระหว่างทางที่เขาเดินเข้าไป เขาได้รับรู้ถึงสายตาต่างๆที่จ้องมองเขาจากทุกที่ตลอดเวลา เขารู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก เขารู้ดีว่าถ้าหากคบเพลิงของเขาเนี่ยดับไป มันจะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่ๆ เขาจึงรีบวิ่งออกมาจากป่านั้นโดยเร็ว และในที่สุด เขาก็ได้พบกับหอคอยที่อสุรกายจับเจ้าหญิงนั้นมาขังไว้ เขาเดินต่อไปพบกับอสุรกายตนนั้น ตัวเดียวกันกับที่บุกทำลายเมืองของพระราชา เขาต้องรีบหาอาวุธมาต่อสู้กับอสุรกายตนนั้นให้ได้ เขาก็ได้วาดดาบเล่มยาวออกมาจากดินสอวิเศษของเขา หลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปประชันหน้ากับอสุรกายตัวต่อตัว อสุรกายได้มองเขาอย่างดูถูกดูแคลนว่า ดาบเล่มนั้นเหรอจะมาสู้กับข้าได้ ในวินาทีต่อมานั่นเอง อสุรกายก็ได้พ่นไฟใส่เจ้าชายอย่างรุนแรง แต่ทว่าเจ้าชายกลับใช้ดาบนั้นปกป้องตนเองจากไฟของมันได้ และในจังหวะนั้นเอง เขาก็ได้พุ่งไปฟันที่หลังของอสุรกายอย่างรุนแรง ทำให้มันเจ็บปวดเป็นอย่างมาก เมื่อมันรู้ตัวว่ามันไม่สามารถสู้เจ้าชายได้อีกแล้ว มันจึงเอาหางของมันฟาดไปที่หอคอย เพื่อที่จะหลบหนีไป เขาไม่สามารถตามไปปลิดชีพของอสุรกายตนนั้นได้ เพราะเขาต้องรีบไปช่วยเจ้าหญิงออกจากหอคอยก่อนที่มันจะถล่ม สุดท้ายแล้วเจ้าอสูรตนนั้นก็สามารถหนีไปได้ เจ้าชายได้มองเจ้าหญิงโซเฟียในอ้อมแขนของเขา และเขาได้ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น ทั้งสองได้ทำความรู้จักกัน และดูเหมือนว่าเจ้าหญิงจะแอบมีใจให้เขาซะด้วย หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พากันกลับอาณาจักรด้วยกันอย่างปลอดภัย อ่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับนิทานเรื่องดินสอวิเศษ น้องๆชอบกันไหมเอ่ย วันนี้เราได้วาดอะไรกันไปบ้าง อย่าลืมฝึกวาดภาพกันบ่อยๆนะครับ วันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ